ดอกเตอร์อิสรี แก้ววิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนมนาง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ดอกเตอร์อิสรี แก้ววิเศษ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ โท ฟิสิกส์ สถาบันราชภัฏนครราชสีมา ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการจัดการ International Academy of Management and Economics ประเทศฟิลิปปินส์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนสว่างวิทยา สำนักงานประถมศึกษาอำเภอหนองบุญมาก เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนมนาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม ผลการปฏิบัติงานมีดังนี้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมในโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง เทคนิคการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและยกระดับผลคะแนนโอเน็ตกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ จากโรงเรียนบ้านสุขังราษฎร์สามัคคี ร่วมกับมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และได้เข้ารับการอบรมในโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการพัฒนาครูในการจัดทำสื่อการสอนออนไลน์ จากโรงเรียนบ้านหนองนมนาง ร่วมกับมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการอัจฉริยะยุวเกษตร ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ ณ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา และได้ส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดผลการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลในสาขาต่างๆ อาทิเช่น รางวัลผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่น ระดับเหรียญทอง ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก จากกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรญาณมุนี รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนส่งเสริมให้คณะครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับปฐมวัย มีการจัดการเรียนรู้แบบเล่นปนเรียน Play and Learn ระดับประถมศึกษา มีการสร้างสมรรถนะการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ผสมปูน เทแบบ ทำอิฐตัวหนอน มีการฝึกทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทำขนมบัวลอย กลิ่นชาไทย ชาเขียว และโกโก้ โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และประถมศึกษาปีที่ หก มีการฝึกทำขนมครก ไข่นกกระทา โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ มีการฝึกทำไข่เจียว โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีการปลูกผักสวนครัว ฝึกทักษะฝึกอาชีพทำส้มตำ โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง มีการฝึกทำขนมดอกจอก รสชาไทยและชาเขียว โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการฝึกทักษะชีวิตและทักษะอาชีพทำขนมกล้วย โดยฝีมือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การสร้างสมรรถนะทักษะชีวิต บูรณาการความรู้ควบคู่ทักษะอาชีพ เรื่องใกล้ตัวผักปลอดสาร ได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้บริหารและเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย มีการจัดระบบการบริหารในสถานศึกษา ได้มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ผลงานที่โรงเรียน Bannongnomnang ได้รับ ระดับชาติ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก สอง การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง การประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ สอง การแปรรูปอาหาร สาม การประกวดโครงงานอาชีพ สี่ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น รางวัลโรงเรียนดีเด่นระดับเหรียญทองประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลโรงเรียนสภาพแวดล้อมดีเด่นระดับเหรียญทองประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับเหรียญทองประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลโรงเรียนพัฒนาวิชาการดีเด่นระดับเหรียญทองประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลชนะเลิศครูคณิตศาสตร์ดีเด่นประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลชนะเลิศพนักงานราชการดีเด่นประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นอย่างสูง